สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ ตัวเด่นก็คือสามกับหก ตัวรองก็คือสี่กับแปดเนาะสามก็คือสาม สอง สาม ห้า สาม หก สาม เก้า สาม สาม หกก็หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ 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 หก สี่ แปด สี่ เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เก้า แปด สอง แปด สี่ สามตัวก็หกแปดสี่ สามหกสี่ ห้าสี่เก้า สามเก้าสี่ สี่แปดสอง เก้าสี่แปด หกสองศูนย์ สองหกแปด สองแปดสี่เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ ถ้าจะรูดก็รูดตัวเด่นนะ ตัวรองก็คือขีดตามตัวที่เราติ๊กเอาไว้นะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์เช้า ตัวเด่นก็คือสามกับเก้า สามมาทั้งสองโจรเลยนะคะ รูดยาวเลย เก้าก็คือเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดหก ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สามตัวนี้หกเก้าสามนี่มาสามล็อกเลยนะ สามเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดหกหก นี้เราเขียนสองรอบเลยเด้อ หวยมาเลขตองนะวันนี้ เบิ้ลสามสาม เก้าเก้า หกหก เจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่ง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงเฮงรวยๆปังๆเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ